เปิด เปิดเอง <laughs> มือถือก็เปิดเองนะพี่น้องกล่องก็ได้ กราบสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีวันลอยกระทงมื้อแลงพี่น้องจ๋า <coughs> เพิ่งออกมาจากใส่บาตรพี่น้อง <coughs> เก็บดอกไม้มาหว่านน้ำผุด ดอกจำปีดอกดาวเรืองหน่อย วันนี้ก็สิมา เปิดข่าวดีพี่น้องจ้าเนาะ ก็ได้บักโม่มาสองหน่วยแล้วก็เมื่อวานนี่ สองสี่หกเจ็ดหน่วยเนาะค่ำๆจนทุ่มหนึ่งแล้วบ่ มาวานพี่น้องเอ้ย หกโมงกว่าทุ่มหนึ่งแล้วแหละมันก็มาแหว่เอาว่าผู้ใหญ่ใจดี ซื้อบักโม่นำบ่าวบอยให้เจ็ดหน่วยเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วก็เขาเอาเขาแจกอยู่วัดเมื่อเช้านี่ก็ได้มาสองหน่วย ก็สิหอบไปสู่เจตวนกิน เพราะว่าเพิ่นสิปั่นข้าวสวยจักหน่อยเนาะ รถเขากำลังปั่นอยู่ทงทงอื่นอยู่เนาะ ผู้เสียงลื่นๆอยู่ มันก็สิมาหับข่าวดีพี่น้องเอ้ยเบิ่ง นะใสแหน่ เหลือเท่าใดเนาะ เจ็ด ขอบคุณเอื้อยทางไต้หวันหลายๆเด้อเนาะเป็นผากเงินมา ค่าของแม่น้องดำสามพัน เป็นผากมาเก้าพันแปดร้อย กว่าบาทเนาะ ค่าของแม่น้องดำสามพันแล้วก็ค่าไก่เจ็ดดำหนึ่งพันนี่ค่าของแม่น้องดำ แล้วก็ เงินละเก้าพันกว่าแล้วอยู่เจ็ด มาให้ค่าของห่านสีเขียวกะหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทเมื่อคืนนี่เนาะ แล้วก็ให้ ค่าห้อยยายแปรหาร้อยเอาไปให้ยายเงิงเมื่อคืนนี่เนาะ เหลืออยู่ เหลืออยู่สามนี่พี่น้อง หูแต่ว่าเก้าพันแปดร้อยกว่ากว่าบาทเพิ่นโอนมา เอื้อยเพิ่นโอนมาให้ค่าของ ค่าไก่ ค่าร้านแม่น้องดำ ค่าพักแม่ต้า ค่าข้าวปุ้น ค่าปลานิ่นที่เฮาเกี่ยวข้าวเมื่อไรพี่น้อง เอื้อยเพิ่นโอนมาให้น้ำลัง ขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยเด้อที่เมตตาบ่ถิ่มบ่ปะ เบิ่งแยงน้องๆตลอดมา support น้องๆตลอดมาบ่เคยขาด เอื้อยบ่ได้ถิ่มได้ปะน้องๆแต่ละคนแต่ละครอบครัวเบิ่งแยงมาตลอดเฮาก็สิไปเอาไปให้แม่น้องดำกับเจ๊ดำพี่น้องไปไปพ้อกันอยู่พุ่นเด้อ ร้านสีเขียวก็หายไปเมื่อคืนนี้แต่บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องยายเงิงก็ มามันมืดนั่นแหละพี่น้องทุ่มหนึ่งอะไรเอาไปให้ยายเงิงเมื่อคืนนี้ แล้วก็ยังแต่พักแม่ต้ากับบักถั่วแม่ต้า สิจ่ายเพิ่นน้ำลังพี่น้องคุยกับแม่ต้าแล้วล่ะ ยังไงก็ขอบคุณหลายๆมีแต่เตรียมฝ้าวสิไปบ้านเจตวนพี่น้องเอ้ย ไปไปพ้อกันอยู่บ้านแม่น้องดำ กลับมาก็สิไปบ้านเจตวน สิไปกับเจดำหั่นแหละ เจดำกัดอยู่เบิ่งงัว พอที่แท็กก็กำลังลงไปผูกงัวไว้เตรียมสิไป ย่อข้าวน้ำปลาต่วนเนาะเพราะว่าผัวเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ เบิ่งแย่งกันไปพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดกันซอยกันให้สุดเนาะ เอื้อน้องบ่เบิ่งกันไผบ่เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย ไปบ่อะไรแย่ห่างพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เที่ยงหน้าเจดำเลยกะเพื่อนแม่บักดำ เดี๋ยวไปง่ายแล้วพี่น้องเบิ่งคักแล้ว มาหามาลงมาหาเอาเจดำสิไปบ้านแม่บักดำ ผู้บ่าวมาหาสามสี่คน รถเท่าได้คันพี่น้อง ขาไก่ เอาลงไปเฮ็ดน้ำกระปุ้นพี่น้องแล้วก็ ให้ยายเงิงสองโตไก่สี่โตนาง เอื้อยเพิ่นให้พันหนึ่งเนาะ แล้วก็ค่าผักแม่ตามีผักกาด ผักหอมป้อมมักถั่ว ไม้เฮาอยู่ตู้เย็นพี่น้องก็สิแบ่งให้น้องกินคือเก่าหั่นล่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ รอ รอผู้บ่าวเจดำเมื่อก่อน จะมาเวียกกระทรวงการเมืองหั่นแหละพี่น้องเอ้ย สมโนขอกสมโนครัว รอรอพี่น้อง จังไปพ้อกันอยู่เฮือนแม่น้องดำ เสียเงินให้นาง เสียแม่แม่นี่จ้างคนเกี่ยวข้าวพี่น้อง สิบกว่าคน บางผมตัวนี้นำ รอแล้วก็รอตอนนี้สวยแล้ว เก้าโมงกว่าแล้ว อย่างสิบเอ็ดโมงปะอยู่ หยิบไปยังมาน่ะลงพี่น้องเอ้ย ฮ่าโอ้ย โอ้ผู้มัดก็มัด ฟ้าหัวเขา โอ้เมื่อไรพี่น้อง สามสี่คนผู้บ่าวเจดำ <laughs> ผู้บ่าวเจดำมาหาพี่น้องมาหาเพิ่นมาหาวันศิล มา
มาผัดมาพันโลอยู่เฮ้ย
มาหาเพิ่นมาหาตอนสิไปเฮ็ดธุระ
อืม
ใครอยู่มึงยังอยู่เนาะเฮ้ย
อ้าวมาเลยเห็นเขาเจ้าโลอยู่ยังวะของแนวอันว่ามันก็พอแบะเลยพอผู้ขาขอถามแหน่มือได้เขาเจ้าลงมือเขาเจ้าบ่ได้ลงบ่บ่
อีซีมันโทรมายังวะ <coughs>
มืออื่นโตจังเข้ามาเด้อ
อืม
เขาเจ้าสิมายิงป้ายยังติดป้ายยังสิเฮือนเลยพอแบะนะว่า
ไปพี่น้อง แท้กระทำ
มันออกมาประเทศพี่อ้ายผ้าโลอยู่
แท้กระทำพอบ้านแล้วว่าบ่ลงบ่
เออ
เอาเอามาหาบเอาเงินนี่แหละไปสวยเลย รถเข้าไปแล้วบ่จัก มึงดูอีซีนะพี่น้องหาเถื่อมันโทรมาหาเฮาแล้วมื้อนี้
สบายดี
นี่ค่าไก่หนึ่งพันบาทค่ะ
พี่น้อง อุ้ยขอมกขอบใจเจ๊หลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเด้อเจ๊เอ้ย
เธอน่ะเธอน่ะซื้ออีกเด้อเอ้ย สาธุ ไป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 แม่บักดำก็จักว่าอยู่เฮือนอยู่บ่หรือจังใด สวยเลยพี่น้องเอ้ยอยากลงคลิปลงเคอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ไปก็ให้หนุ่งเสื้อแขนยาวบัดนี้
ขอบคุณหลายๆพี่เอ้ยที่เมตตาน้องๆ ไปเดินทางไปบ้านแม่บักดำมาในผู้บ่าวเจดำเมื่ออะไร ฮู้สิเด็กกูสิเดนพี่อ้ายอัน เจ้าคนในคนละวะนี่ ฮะ
ก็สิไปหึงแต่บ่
เราเก่าก็แต่ตั้งแต่นะเรา
ฮอดแล้วสมองหนึ่ง
อ่ะ
เปิดที่มันไปกับผายบักอื่นหรือบักนิน
ไปกับมึงนิน
สบายดีอีกรอบพี่น้องอยู่เฮือนแม่น้องดำฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมาเปิดพ่อมัน มันจะมาป้อยบ้านในเรือแต่ลูกชายมัน นั่นแม่นศาสตร์
เขาเลี้ยวนะ
มันอยากได้อยังบ่เงินเนี่ยเหรอกูสิจ่ายมันอยู่บ่เด้อเหรอ มาแล้วพอไปถามค่าหนี้กูฮอดเฮือน แล้วพอบ่อยู่เฮือน
นี่มันสิเอากันได้
โอ้ยพี่น้องเอารถเฮาไปนำแม่ละปลาห่านให้เฮาดำบานนี่จัดการดำห่านเป็นของเฮาเฮ้ยมื้อนี้
ฮะเดี๋ยวเฮากับขนมก็บ่มีตัวไปตะกินเฮ้ย
ห่านเป็นของเฮาเฮ้ยมื้อนี้
มันคือเอามาลายแต่เฮ้ยว่าเพิ่นคันนี้เนาะ
จัดการ เฮ้ยเฮ้ย ขนมขี้ไก่มันหั่นนะเฮ้ยอิหยังเกาะอิหยังเกาะขนมนั่นน่ะเด่นน่ะแดงๆนั่น เขาเอิ้นหยังวะ
ขนมขาไก่นี่
เออขาไก่น่ะ
แซ่บได้นี่นะ
เออเออเดี๋ยวมาสิขอซื้อน้ำมันก่อน หันฮุบสิทงให้เฮาหมักแบบนี้นะแซ่บพี่น้อง เอารอแม่บักดำก็เด้อพี่น้องเด้อ จังสิได้
เฮ้ย
น้องแคทก็โทรมาให้เฮาโทรน้ำรถปั่นขาวนี่เนาะโก้ยจะแม่นสาด
โอ้เหยียบมา
กูว่ากูสิเอามาให้มันอยู่บ่กูว่า กูสิเมื่อซะน้อว่ะ ให้บักยอด
พี่น้อง
ให้บักยอดไปนำ กี้กูว่ากูสิเมื่อละได้ สิให้บักยอดว่าสิเอาไปเล่นบุญเบิดมื้อแลงมันว่ะ เลยบ่ให้ มายืมในตู้นะ
เอาไหม
มาซื้อต่อนะซะเฮ้ย เส้นไว้ สิเส้นไว้เสียงมันทุ่มอยู่น่ะ
อืม
เออ เอามึงสิลงอยู่มึงก็ไปซื้อเอาใหม่มาขายให้กูต่อ
ตู้เขามันตู้เขา
ขี้ใหม่มันนี่
เมื่อพันบาท เนื้อ ของพันบาท
เบิดเท่าไรก่อนน่ะ
พัน
เออไปไปซื้อของมาขาวห่านพี่น้องเลย มาให้กินนะให้สาวกินนะขนมนะ
ของพันหนึ่ง
โอ้เหรียญทองพุ่นน่ะนี่นะ
พันหนึ่งแม่ให้
อันสาวจะได้เหรียญทองนะอันหนึ่งเอามาเอามา มาปั้นให้สาวในเหรียญทองนะ
เฮ้ ยใครไปสอกอันละเต็ง ให้เองเหรียญหนึ่งนะเฮ้ย ใครไปสอกมาหอมเต็งเฮ้ย
อยากได้จากพี่บ้าทางไหน นะสายจกมามึงดูโตคือรวยแล้วโตได้เหรียญเงินเหรียญทองกูป้า
ไปจะว่านี่ได้ไปก็ว่าแล้ว
กินแนวได้เนี่ยสาวกินบ่เป็นนี่
มันละห้าพันผู้เด้อ
เอากินให้เบิ่งดูเอา
บ่ได้เอาเป็นมาด พระหอมนั่น เอาไปสองพันหา
<laughs> อืมหมูยอเฮ้ยมึงซื้อแท่งตัวได้เฮ้ยนะเฮ้ยเอ้ยไอ้คู่หนึ่งตัวมาขายคู่ตัวได้ป่ะเนี่ย
กูไปแต่ปนกู แปดสิ
โอ
โอ้ยก็เอาราคาต่อทุนมันให้แหละเฮ้ย
้ย หามึงเอ้ย
ไปตำหนุ่มหุงแซ่บนะ
ขายคู่แปดสิบ
ไพ่ก็ไม่ได้เปิดตะคืน
โอ้มันบ่ละลายเด้เฮ้ย
มันบ่ออกจะเชื่อนี่นะนี่
อืมมันจับแน่นขึ้นยังนี่ยังวะตู้แบบดีมามาเฮ้ยมาเผาไปเผามาได้เนี่ยอ่ะอ่ะ
เอ็งข้าวเมื่องัวเด้อเฮ้ยเดียวนี่นะ
มาหาบเอาเงินนี่เอามือน่ะหายไปละพันหนึ่งเหลือสองพันเอาดำอ่ะพัดไปทางใดอีกละ
อ้าวไปทางใดอีกแล้วบ่สู่
มือนะเอาน้ำเงินเอาน้ำเงินน้ำพอดีแท็กหายพันหนึ่งนางมือถามเอาเด้ไปน้องนางสิไปธุระปะปังอิหยังจักอย่างนี่แหละเออนางมือถามเอาค่ะนี่ก็เลยไปยืมเอาเงินน้ำพอดีแท็กเงินรวมน้ำพอดีแท็กหาย
อ้าวปันกันผู้ละพัน
นางลงเฮ้ยขอบคุณ
เอากระขาน้ำมันไปน้ำมาได้กับพันหนึ่ง
นางลงอย่าไปอีกดำขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตามือหนามือในเอื้อยถือหวยเอื้อยมีโชคมีลาภก็ให้เอื้อยมาเมาอีกเด้อเอื้อยเด้ออืมเอายกขึ้นมาให้เงินนะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเจ๊เอ๋ย
น้องคือนางต่างเฮ้ย
เออเธอหน้าเธอหน้าอย่าลืมนะเจ๊เอ๋ยอย่าลืมอุดหนุนกันอีก
แนมมาแนมมายกเงินแล้วแนมมาเฮ้ยต้องเอาไปเป็นสามใบมาจากสีงามแล้วเองเอาคืนเลยเพราะว่าต้องเอาไปเลยพันหนึ่งมานะเอออ่ะยกมายกมา
ขอคืนอีกพันหนึ่ง
ยกมาโอ้ยไปยืมเงินน้ำพ่อบักแทกหายเพิ่นเพิ่นสิไปธุระพี่น้องเอ้ยได้ได้สนะอ่าแนมมาดำแนมมาดำ
เอาให้คืนนะ
ไปงามเลย
โอเคค่ะ
โอ้ยคันงามก็ได้ผู้ว่านะหมูแหละ
อิ๊
เฮ้ย
ว
เอ็งจะกินขนมขาไก่อีก
ขอบคุณ
ไว้
นะเฮ้ย
หลายๆเด้อแม่ป้า
งามอ่ะซะ
เอ็งจะกินขนมขาไก่เด้นะ
มาไข่ใช่ มันมันสิ
ฮะ
ขาไก่น่ะก็ปิด
เอาหายเองนะหาพัน
เอาเมื่อบ่กระปิดเธอ
หายเองนะหาพันกี่มันจะเอามากินเนี่ย
นิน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 
อันปิดว่า
นินไปเอาขาไก่มากินนะ
ปิดหนึ่งสี่ร้อยสบายปันดีปะลุงลูกหลานสบายดีปะลุง
เอ้ยโอ้ยโอ้ยบัก
โอ้ยนุ่งจุ่มกระทั่งหน้าทั้งหลัง
บักเถามึงเอ้ย
นี่นะ
เผื่อจะได้เฮ้ยกูน่ะเผื่อจะได้ออกมาหาโตถาผู้บ่าวอีดำผู้ดาวมาหาสามสี่คนกูว่ากูจะได้พี่อ้ายอันเจ้าเป็นนายแล้ววะบ้านชุต้นน่ะลงแล้ว
ยัง
เออ
บ้าน
คือมาว่าช่องสามกว่ามาว่ะ
ไผมาว่าสองสามขวบ
นะแต่ว่าโอเค
บางเฮิงมาถามนู่นนั่นนี่
อาหารว่าเฮ็ดตั้งแต่แปดโมงยันสิบเอ็ดโมงยังบ่ได้เมื่อวานนี่นะ
เออ บ่เฮ้ยเฮ้ยจองกล้วยเองมาเอามาเงินน่ะตัวจะเอาจากเครือ
ในกล้วยเองก็มีเด้อเฮ้ย
มันทุกแล้วเฮ้ย
กำลังหลืบแขบเฮ้ย
เครือเท่าไร
ไหลตามวีมันนั่นแหละ
เอง เองบอกขายแพงนะเฮ้ยเองขายเครือละแสน
เองเคลียร์ให้ตัววีสิบพันตัวก็มาขายสิบห้าหรือสิบสาม เจ็ดเครือเฮ้ยกล้วยเองนะเครือหนึ่งนะหาเครือหนึ่งสามเครือหนึ่ง
น่ะคือบ่ไรวี
หกเครือหนึ่งสี่ มันบ่หลายหวี
เอ้า ผัดไปทางใดไว้แค่เงินนะบ่ มันเรียกว่าผัดซองบาทนี่ โอ้ยมันตังแหวกไว้อันนี้เงินนะคะ
อ้าวเงินเฮ้ยบ่ธรรมดาได
ไอ้ไปโจกทอดแห่งผ้ามือเมื่อยังวะ
ไปโจกให้กูทอนเฮ้ยสิเมื่ออะไร
นี่ก็สิไปอันอันสิกายเงินแหละนี่ค่ะ
อืม เข้าใจมันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
จะแบ่งเองในที่พันหนึ่ง
ลางเถื่อมันก็ไปเซ็นเอาของก็ได้ วิธีกระดับคลิปก็ได้
ยังอยู่สี่แล้วไอ้ตัวเมื่อมื้อนะครับ สี่แสน
ใส่มือเอานะใส่
เมื่อมื้อนั่นเด้
เอามือเฮานะ เอาไปอะแล้วก็ไปเส้น
โอ
กินเงินเมื่อพันเดียวมื้อ้
กิน
มึงดูนะทิมแล้วดูนะเงินหลายนะผูกยังบักหลายๆนะ
น่ะใช้เลยเรียนนะไม่กินนะที่
ไปจกขนมให้ยังวะ
เอาไปไปเจอขนม
โอ้ หิวนี่
แห่ผ้าเอามือ
สิเมื่อแล้วนี่
ป้ามาสายยังอีกเลย
เองหน่วยน้อยเองยังเฮ้ยอันนั้นน่ะ
แปดสิบบาทเอามากินกัน
เป็น เอาเส้นมาคุ้นไปใช้กระรักกระรอก
เฮ้ยมึงซื้อเจ็ดสิบบาทบ่เฮ้ย
โอ้ยจะมาแห่ก็เดียวนี่นะ
คันสิเอากระแลมมาให้เขากินผัดเผื่อสิฮอดพี่น้องไอ้บ้านอีตวนก็ได้ไกลก็ได้
เอ อ
เอา
มันของแท้อยู่บ่เนาะนี่เนาะฮะ
เฮ้ยมันหนีบ่ได้ดอกเฮ้ยตอดแน่นี่นะมันฮอบ่อ้าอันนี้
หมูยอผสมไก่
โอ้ย ขนาดเขาก็สิเอานี่นี่นี่
โอ้ยอย่ากินเบียร์เด้อเฮ้ยเฮ้ยตัวบ่แถมเบียร์เองจากป๋องบ่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเองเองเองเราจะกินอันนั้นได้เฮ้ย
ขอบคุณเอื้อหลายๆเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านใส่ถุงให้กูหน่อยเฮ้ย
น้ำซุปนะเฮ้ย
ใส่ถุงสีใหญ่ให้หน่อย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาให้กำลังใจ
เฮ้ยโตโตไข่เองเส้นได้อยู่เฮ้ย
กราบขอบคุณหลายๆ
ไหน เองเส้นมือนี้จะมือได้เองจะมาหาโต
เอาไปใส่เลย
สุดเท่าใดนะเฮ้ย
อันเก้าหาพันเก้าสามสิบห้าพัน
ปัง เอาทอนมาซาบาท มึงดูนะ
ไม่ลาย
อ้าวทอนยังเจ้าขนมเหรอวะ
มากัน เออเอาขนมให้ไม่ต้องทอน
เอาขนมเลย
เฮ้ยตื่มให้กูหน่อยเด้อเฮ้ยซาบาทนะ
ใช้มีด
เอาอันหมูย่อเมื่อไว้ตำกินพี่น้องใส่กระปุ่นใส่ปลาหุง คืดอยากไหม
ตาหลุดนั่นท่านไปเดียวนี่นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจตัวน้องแคทโทรนำรถสนั่นหวั่นไหวสิเพนแหละพี่น้องยังบ่ได้ไปปั่นให้อยู่ จะไปทางใดจะแม่นสาดบาดนี่
ไปทางใดทางยาเดียวนี่ เขาอันสั่งให้ไปเกี่ยวข่าวเอาข่าวกำกับป้านั่นเดียวนี่
ไปทางนะเฮ้ย
บอน
เอาไว้ส่ำนี้เด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย
ไปเลยบ่เฮ้ย
บาทอันแล้วแล้วบ่ให้พ่อแม่ได้ค่ะว่ะ
ก็ให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยสวยวันสวยคืนเด้อมื้อนี้ก็วันศีลวันพระมื้อแลงก็ลอยกระทง
ไปนะบ่เฮ้ยโตกัน เออไปป่าเธอเด้อเงินตัวเองนะกูบ่ได้พาไปยิบเลยเด้อกูจะยิบเองหนูแหละ
โอ้ย